WeTV จัดกิจกรรม WeTV VIP X Forever You LIVE ส่งความสุขส่งท้ายปี WeTV ส่งความสุขส่งท้ายปีกันแบบปังๆ กับกิจกรรม WeTV VIP X Forever You LIVE พาแฟนซีรีส์ไปฟินกับ สี่หมอสี่จิ๋วจากซีรีส์วายสุดฮอต Forever You เพราะรักนำทาง การันตีด้วยการเป็นซีรีส์วายอันดับหนึ่ง บนแอป WeTV และอันดับหนึ่งบน X ประเทศไทยด้วยยอด หนึ่งจุดศูนย์สี่ ล้านโพสต์ใน อี พี ล่าสุด เอฟ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ผลงานการผลิตโดย บริษัทสตูดิโอวาบิซาบิที่งานนี้ขนนักแสดงมาแบบครบคู่ทั้ง ปอนเอิร์ธแม็กกี้บาสบีเวอร์ต้นหลิวเงินโอ๊ตเพื่อมามอบความสนุกให้กับผู้โชคดีที่เข้าร่วมกิจกรรมสมัครสมาชิก วี ไอ พี ของแอป WeTV ลุ้นรับสิทธิ์เข้าชมไลฟ์สุด Exclusive จำนวน สี่สิบ ท่านที่ได้เข้ามาร่วมสนุกกับนักแสดงกันแบบใกล้ชิดกันณ Union Company Event Studio ไปเมื่อวันก่อน กิจกรรมครึกครื้นตั้งแต่ห้างเปิดเลยทีเดียว เพราะงานนี้นอกจาก WeTV จะให้ สี่สิบ คนผู้โชคดีที่เข้าชมไลฟ์กับแบบสดๆ แล้วยังเปิดให้แฟนๆซีรีส์ได้เข้ามาชมบรรยากาศรอบๆงานอีกด้วย เรียกได้ว่าแฟนๆ มากันแน่นพื้นที่ โดยกิจกรรมจะเริ่มต้นด้วยทาง แปด หนุ่มร้องเพลงประกอบซีรีส์ Love is Everywhere เปิดงานเรียกเสียงกรี๊ดดังสนั่นทั้งในห้องไลฟ์และพื้นที่โดยรอบ โดยงานนี้ได้หนุ่ม ป๊อปปี้รัชพงศ์รับหน้าที่เป็นพิธีกรสร้างความสนุก ก่อนที่จะให้นักแสดงเลือก Post-it ข้อความจากแฟนๆ ซีรีส์เพื่อมาตอบคำถามซึ่งแต่ละข้อความบอกเลยว่าโดนใจสุดๆ ไม่ว่าจะเป็นลองให้ทั้งสี่หมอจ้องตากันโดยปอนคู่กับบีเวอร์ และแม็กกี้คู่กับเงินงานนี้ใครที่คิดจะสร้างเรือผีคือล่มตั้งแต่ยังไม่เริ่มเพราะแค่ให้มองตากันก็หลุดขำกันไม่ไหว หรือจะเป็นลองสลับบทบาท ให้พี่อาทิตย์ เงิน จีบน้องเตอร์ เอิร์ธโดยมีหมอฮิว ปอน คอยบอกบทก็ทำเอาฮากันทั้งสตูแต่ที่เรียกเสียงกรี๊ดสุดๆคือให้ทั้งสี่หมออ้อนสี่จิ๋วจังหวะนี้ทุกคู่ทำถึงหลากอารมณ์สุดๆ มีทั้งเขินหวานซึ้งตลก ต่อกันด้วยการเล่นเกม โดยจะแบ่งนักแสดงเป็นสองทีม โดยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมปอนเอิร์ธและเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเงินโอ๊ตอยู่ทีมเดียวกันในขณะที่อีกทีมมีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแม็กกี้บาสและเครื่องหมายสี่เหลี่ยมบีเวอร์ต้นหลิวโดยโจทย์ให้ทำท่าทางตามภาพทีมไหนทำได้เหมือนและเร็วที่สุดชนะไป ซึ่งเกมนี้บอกได้เลยไม่มีใครยอมใครนักแสดงทุ่มกันสุดตัวซึ่งท่าทางที่ได้แต่ละภาพทำเอาแฟนๆกดชัตเตอร์กันรัวๆเก็บความหวานความน่ารักและความฟิน ต่อด้วยการจับสลากผู้โชคดีมาร่วมเล่นเกมกับนักแสดง และปิดท้ายด้วยให้นักแสดงและผู้กำกับนิวศิวัฒน์ฝากซีรีส์พร้อมสปอยตอนต่อไปที่งานนี้ผู้กำกับบอกเลยว่าใน อี พี ที่เหลือแฟนๆนั่งไม่ติดเตรียมฮอปกันอย่างต่อเนื่องแน่นอนติดตามชม Forever You เพราะรักนำทาง ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ทุกวันพฤหัสบดีเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีและรับชมเวอร์ชั่น uncut เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีได้ที่แอปพลิเคชัน WeTV